สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับแค่เปิดแอปไว้แล้วก็ได้เงินนะชื่อแอปว่า MaOov นะครับตัวนี้ผมก็ถอนเงินไปแล้วครับเมื่อวาน ยี่สิบ บาท ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแอปเนี้ยโหลดมาปุ๊บมันคือจะให้ใส่โค้ดข้างหน้าเลยนะครับ ถ้าใส่ปุ๊บก็จะได้ สองร้อย แต้มนะสองร้อย แต้มเท่ากับ สองบาทนะครับ อันนี้ผมลืมแนะนำไปในช่วงคลิปก่อนนะเพราะว่าอันนี้ผมเล่นมา น่าจะประมาณเดือนนึงแล้วนะผมก็เลยลืมนะครับ อ่ะโหลดมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถให้ใส่โค้ดได้นะเดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้ข้างล่างนะครับข้างล่างคลิปนะ อ่ะตอนนี้ผมมีอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด โอ โอ วี นะ ในส่วนของการถอนผมถอนไปเมื่อวานนี้นะครับ อ่ะถอนไปเมื่อวานช่วงหนึ่งทุ่มนะเงินเข้า อ่าตอน ตอนแปดโมงอ่ะประมาณแปดโมงนะครับ นี่ครับวันนี้ถอนไปสองร้อย โอ โอ วี เอ้ย สองพัน โอ โอ วี นะเท่ากับ อ่ายี่สิบบาทนะครับเข้า wallet นะ เนี่ย ถอนเวลาหนึ่งทุ่มแปดนาทีนะครับทีนี้เดี๋ยวผมเข้าในส่วนของ wallet นะ เข้ามาปุ๊บ ดีเลย์นิดนึงนะครับ ก็รายการนะครับนี่ ก็เข้ามาวันนี้นะครับวันนี้วันที่แปดนะ ก็เข้ามาแปดอ่าแปดนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับก็ใช้เวลาไป อ่าสิบสามชั่วโมงกับ เอ้ยไม่ใช่สิบสามชั่วโมงนะครับ ประมาณสิบสามชั่วโมงนะ เงินก็เข้าไปที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการถอนเนี่ยเราคลิกมาตรงนี้นะ เข้าในส่วนของการเติมเงินนะครับ มันจะมีเข้า โอนเข้า Wallet เอ เอส ดี แท็ก แล้วก็ TrueMove นะครับมีเป็นสาม สามเครือข่ายนะ สำหรับถอนขั้นต่ำก็คือยี่สิบบาทนะครับใช้ สองพัน โอ โอ วี นะครับ ถ้าเราแลกพวกไอ้นี่เยอะๆเนี่ยมันแต้มมันจะลดลงนะเช่นห้าสิบบาทเนี่ยมันก็ใช้ สี่พันห้าร้อย โอ โอ วี นะครับแต่ถ้าเราถอนหนึ่งร้อยบาทก็ใช้แค่ แปดพัน โอ โอ วี นะ ก็ถือว่าถ้าสะสมได้เยอะมันก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับในส่วนของตัวนี้อันนี้ผมถอนลองดูก่อนนะครับว่ามันเข้าจริงๆไหมสรุปว่าได้เงินจริงๆนะครับ ในส่วนของแอปนี้ในส่วนของการใช้งานเนี่ยเราก็เข้ามาตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็เปิดเปิดใช้งานนะ เปิดปุ๊บแล้วก็มันก็เริ่มต้นอันนี้ผมได้ไป เจ็ดจุดแปด กิโลนะครับก็จะได้เป็น อ่า เจ็ดจุดแปด โอ โอ วี นะอันนี้หนึ่งกิโลเท่ากับ อ่าหนึ่ง โอ โอ วี นะครับอันนี้ผมอยู่แต่ข้างอ่าข้างบนบ้านนะเพิ่งเปิดไปสามสิบสี่นาทีนะครับ ในส่วนของตัวนี้ อ่ะแล้วก็รับคะแนนเพิ่มนะครับ อ่ะ ในส่วนของการรับคะแนนเพิ่มมันอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ผมเปิดไปเจ็ด เจ็ด อ่า เจ็ดกิโลนะครับ ก็ได้เจ็ด โอ วี ปุ๊บ เราก็จะรับคะแนนเพิ่มนะ อีกเจ็ด โอ วี ดูโฆษณาแป๊บเดียว ห้าวิ บางอันก็ไม่รอแล้วนะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัวนี้ เปิดมาปุ๊บก็รับไปอีก เจ็ด โอ วี นะครับ เรียบร้อยแล้ว อ่า ถ้าเราจะเชิญให้เพื่อนมาเล่นนะครับ ก็จะรับคะแนนอีกสองร้อย เพื่อนที่ใส่โค้ดเราเนี่ยได้สองร้อยเราก็ได้สองร้อยเท่ากันนะครับ ก็เท่ากับสองบาทนะ อ่ะ ในส่วนของประวัติ ผมก็ประมาณนี้นะ อ่ะ บางวันผมก็ลืมเปิดนะครับ แต่ถ้าเราเปิดได้เนี่ย เราก็ได้สะสมไปเรื่อยนะ ในส่วนของแอปนี้ แอปนี้จำกัดวันหนึ่งได้วันละหนึ่งร้อย โอ วี นะครับ แล้วก็รับคะแนนเสริมในส่วนของหน้านี้ก็อีกหนึ่งร้อยนะครับ เป็นสองร้อยต่อวันนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเราสะสมไม่ครบก็ไม่เป็นไร เราสะสมไปเรื่อยนะครับ ของผม บางวันก็ได้ อ่า ห้าสิบกว่า โอ วี นะ แล้วก็รับคะแนนเพิ่ม ก็ได้เป็นร้อยหนึ่งพอดีนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ของเมื่อ อ่า วันที่เจ็ดของเมื่อวานนะครับ พอดีออกเดินออก อ่า ออกเดินทางได้ แปดสิบเอ็ด โอ วี นะครับ ก็เป็นเงินเท่ากับ แปดสิบเอ็ด สตางค์นะ ก็รับคะแนนเพิ่มอีก แปดสิบเอ็ด สตางค์อีก ก็ได้ประมาณ หนึ่งบาทกับ หกสิบ สตางค์นะ อ่ะ เดี๋ยวรอบต่อไปผมคงต้องถอนแบบ อ่า แปดพัน โอ วี นะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อย Wallet นะ ผมจะถอนเข้า Wallet อย่างเดียว อันนี้มีข้อความอะไร อ่ะ โอเค ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปได้เงินจริงนะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะ หรือว่าค้นหาใน Play Store พิมพ์ MaOov นะครับ หรือบริจาคได้เหมือนกันนะ ในส่วนของตัวนี้ อ่า มันมีบริจาคอยู่ สาม อันนะ ก็รักษา อ่า ทำหมันให้อาหารสัตว์นะครับ สุนัขจรจัดเนี่ย พวกนี้ แล้วก็ช่วยเหลือสุนัขจรจัดนะครับ มูลนิ อ่า มูลนิธิ สันติสุขนะครับ อ่า เพื่อสุนัขและแมวจรจัด อันนี้ อีกอันนึงเป็นอะไร อ่า มูลนิธิกระจกเงานะ ก็มีสามอันนะฮะ สามารถบริจาคได้เช่นกัน อ่า ในส่วนของเข้า Play Store เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะ ถ้าเราจะพิมพ์หาแล้วก็พิมพ์ อ่ะ MaOov นะครับ อ่ะ MaOov อ่ะ นี่นะครับ นี่มันก็ขึ้นให้ได้นะครับ อันนี้แอปนี้น่าจะเพิ่งเปิดนะ อ่า เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดนิดนึงนะ สำหรับเกี่ยวกับแอปนี้ อ่า ก็เปิด เอ้ย เปิดนานแล้วนี่หว่า แต่ผมเพิ่งเล่นนะ เพิ่งเล่นช่วง อ่า เดือนมีนาคมนะครับ อันนี้เปิดมาตั้งแต่ สี่กันยานะ ก็หลายเดือนแล้วมั้งเนี่ย ก็หกเดือนนะครับ ก็มาครึ่งปีแล้วนะ ก็ยังจ่ายเรื่อยๆนะครับ เห็นบางคนถอนไป สองสาม รอบละ ผม ผมเพิ่งถอนไปรอบแรกนะครับ อ่ะควรมีติดตัวไว้นะครับแอปนี้ สำหรับคนที่ออกเดินทางหรือไปออกกำลังกายเนี่ยก็ น่าสนใจนะได้คะแนนเพิ่ม อ่ะฟรีๆนะครับ แต่ว่าเปิดแอปนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้เปลืองแบตสักเท่าไหร่นะเท่าที่ เล่นมานะครับ อ่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะใครที่สนใจก็อ่ะลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ฝากโค้ดไว้ด้วยนะก็จะรับคะแนนเพิ่มอ่ะสองร้อยคะแนนนะครับอ่ะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ